สวัสดีครับ พบพ้อกับกิตตินันทั่วนะครับผม ดำเนินรายการโดยบ่าวเอนะครับ จากเบิ่งงัวแล้วนะครับ สิพาพี่น้องมาเบิ่งราคาควายนะครับ ราคาควายสิขยับขึ้นบ่นะครับผม สิเป็นจั่งใดนะครับพี่น้อง พาเบิ่งราคาควายนะครับ หลายปานใดแล้วแม่ จับเข้าอยู่นี่
อันนี้บ่จ้า
ควายสาวบ่ครับ
จ้า ควายแม่สาว
หลายปานใดครับแม่
อันเปิดไว้ตัวละ 75 จ้ะ
ตัวละ 75,000 นะครับ ลูกพ่อใดเนาะแม่
บ่มีจ้ะ
บ่มีใบเกิดนะครับผม สูงประมาณ 135 นะครับพี่น้อง
135 จ้ะ
ตัวละ 75,000 เลยบ่แม่
จ้ะ
ตัวละ 75,000 นะครับ เบิ่งสภาพเล็บนะครับ ควายใหญ่ๆ จั่งซี้สภาพเล็บเป็นจั่งใดนะครับพี่น้อง นิสัยเชื่องดีนะครับ ขี่หลังได้สบายนะครับ ของเฮามาทางใดแม่
มาแต่ยางตลาดจ้ะ
ควายยางตลาดนะครับพี่น้อง ควายแม่ทั้งสองนะครับ แม่ให้เบอร์ติดต่อบ่ครับ แค่มีพี่น้องเพิ่นอยากได้นำ เบอร์ใดครับ
0988
0988
513
513
971
971 แม่หยังครับ
แม่เสี่ยง
แม่เสี่ยง ส่งได้อยู่เนาะแม่
จ้ะ
ครับ ผู้ใดที่สนใจควายติดต่อแม่เรานะครับผม หรือว่าให้แม่เราหาควายหยังให้นะครับ โทรสั่งเราได้นะครับ ครับ ขอบคุณหลายแม่ พาเบิ่งทางนี้นะครับผม ควายดอนก็มีนะครับพี่น้อง บ่รู้ว่าเพิ่นซื้อขายกันยังนะครับ บ่เห็นเจ้าของนะครับ ควายดอน อันนี้ก็บ่เห็นเจ้าของเพิ่นนะครับ พาเบิ่งทางนี้นะครับพี่น้อง หลายปานใดแล้วพ่อจับเข้าอยู่นี่
130,000
135,000 นะครับพี่น้อง ท้องบ่ครับ ควายสาวนะครับ ลูกพ่อใดพ่อ
บ่รู้พ่อ
บ่รู้พ่อเพิ่นนะครับผม เบิ่งสภาพเล็บนะครับพี่น้อง สภาพเล็บดีนะครับ ลำโตยาวกลมดีนะครับผม แผ่นหลังใหญ่นะครับ ขาเพิ่นนะครับ
ใส่คูดบักนั่นซื่อๆ เจ้าเอาบ่
แสนเท่าใดก็พ่อ
เจ้าบ่เอาก็แล้วไป
135,000 ว่าติ สีดำดีนะครับพี่น้อง ปล่อยเบอร์ติดต่อบ่ครับ
เบอร์โทรแต่ไม่น่าจำเบอร์บ่ได้
เบอร์พ่อเราจำบ่ได้นะครับพี่น้อง ผู้ใดสนใจ
มาเลยอยู่ตลาด
มาหาเราอยู่ตลาดรถนะครับ เราจำเบอร์บ่ได้นะครับผม เอา พ่ออิหยังครับ
พ่อจุมพล อยู่ตลาดนี่ละ
พ่อจุมพล บ้านใดพ่อ
อยู่ตลาดคำใหญ่เลย
พ่อเราอยู่ตลาดคำใหญ่เลยนะครับพี่น้อง มาหาเราเลยนะครับ เดี๋ยวเราบ่ทันขายนะครับ กล้วยนะครับ
มีหลาย 10 กว่าคม
พ่อเราว่ามีหลายนะครับ อันนี้ก็แม่นบ่พ่อข้างหลัง
แม่นี่ก็แม่นนี่
แม่นี่หลายปานใดพ่อ
97,000 ลูกก็แม่
97,000 แม่ลูกบ่ครับ ลูกเพิ่นไปหาเล่นอยู่พุ่นนะครับพี่น้อง 97,000 ในคอกกับแม่นของเราเบิดว่าซั่นเราว่า ป๊าดโธ่ เอาลูกมันมาแล้วพี่น้อง 97,000 เราว่า ตาแต้มแก้มจ้ำดีนะครับ ลูกตัวแม่นะครับ อันนี้หลายปานใดพ่อ โอ้ นั่นของเรา ของเจ้าของอื่นนะครับ ค่ากล้วย
ไปใส่ตัวนี้เนี่ย
ตัวใดเนี่ย โอ้ ควายงามนะครับ แต่ตามแม่เราไปเบิ่งควายงามนะครับ ควายงามแม่เรานะครับ ลูกสาวเก้าเจริญบ่แม่
จ้ะ สาวเก้าเจริญ
เอา มาพ้อแล้วพี่น้อง ลูกสาวเก้าเจริญว่าซั่น ใบหลอดครบเนาะแม่
ใบหลอดครบค่ะ
ใบหลอดอยู่กับพ่อเราครบนะครับ แม่มันผสมไหมครับ
ผสมอันลูกอัน
ลูกเบิ้ม
ลูกเบิ้ม
ลูกบักเบิ้ม
นะ
อ๋อ ลูกของลูกเบิ้มนะครับ แม่เพิ่นสูงหลายปานใดเนาะพ่อ 140 ได้อยู่เนาะ
ประมาณนั้นแหละครับ
เป็นควายงามนะครับพี่น้อง ควายใหญ่นะครับ มาเบิ่งเอาตัวจริงเอาพี่น้อง เต็มจอก็ได้รูปก็แล้วกันล่ะผมว่า ลูกสาวเพิ่นเป็นลูกเก้าเจริญนะครับ ขอเบิ่งใบหน่อยพ่อ เบิ่งใบเกิดเพิ่นนะครับ ลูกสาวเก้าเจริญนะครับ กำหนดคลอดวันที่ 25 มิถุนายนนะครับผม ไล่จากวันที่ 25 มิถุนายน มื้อนี้วันหยังพี่น้อง เดือนหยัง ประมาณ 6 เดือนเนาะแม่เนาะ
บ่ บ่
เปิดไว้หลายปานใดแม่
200,000 ค่ะ
200,000 บาทนะครับพี่น้อง
ต่อได้ค่ะ คุยได้
ต่อได้เพิ่นว่า 200,000 นะครับ แต่ลูกนี่ก็แสนขวบแล้วผมว่า ลูกสาวเก้าเจริญมีใบมีหลอดนะครับผม เบิ่งมุมไกลๆ พี่น้อง งัวอันควายมาทางใดแม่
ควายแม่กาฬสินธุ์เฮานี่ล่ะ
ควายอยู่กาฬสินธุ์
อยู่บ้านเฮานี่ล่ะ บ้านคำใหญ่นี่ล่ะ บ้านตลาด
แม่อยู่บ้านคำใหญ่นะครับ มีเบอร์ติดต่อบ่แม่ เผื่อพี่น้องเฮาอยากได้นำ
082
082 ครับ
300
300
3157
3157 นะครับ พ่อหยังครับ
พ่อแก้ว
พ่อแก้วนะครับ ติดต่อพ่อเราได้นะครับ หรือว่าจะมาชมเอาตัวจริงนะครับ ติดต่อพ่อเราได้ว่าพ่อเราอยู่บ้านคำใหญ่เราว่า ติดต่อพ่อเราได้ ไปบ่ถืก ไปบ่ถืกจั่งใดก็โทรหาพ่อเรานะครับผม เบิ่งเล็บนะครับ สภาพเล็บดีนะครับ ครับ ขอบคุณหลายพ่อ
ตัวนึง
โอ้ มีอีกตัวหนึ่งบ่ นี่ก็ควายสาวบ่ ลูกสาวตัวใดพ่อเนี่ย
85
ลูกพ่อใดครับ
ได้จักพ่อ
ตัวนี้บ่มีใบนะครับพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นฮ้อง 85,000 สูงประมาณ 140 นะครับ
คุยได้
ฮ้อง 85,000 นะครับ ขายจักตัวแล้วแม่มื้อนี้
นี่ท่านได้ขายอยู่
มื้อนี้บ่ทันขายนะครับ
เอามา
เป็นจั่งใดแม่ราคาช่วงนี้
แต
ตลาด่เฮา
ก็ราคาก็ พอไปได้อยู่
ราคาพอไปได้นะครับถือว่าบ่ทันแข็งปานใดเนาะ แต่ว่าราคาควายในเฟซนี่ผมก็ว่ามันคักอยู่นะครับพี่น้องตัวส่ำนี้ผมเคยไปรับจ้างคนให้เพิ่นนะครับผม 150,000นะครับพี่น้องลูกของเบิ่มนะครับ ผมเคยไปขนให้เพิ่นนะครับส่งไปเพชรบูรณ์นะครับ 150,000นะครับอันนี้ตาแต้มแก้มจ้ำดีนะครับ เบิ่งตองข้อเพิ่นพอดีนะครับ ผมเคยไปรับจ้างคนให้เพิ่นอยู่นะครับ เพิ่นขายกัน150,000นะครับใบบ่มีนะครับพี่น้อง เอ้าผู้ใดอยากได้มาเอานำแม่เรานี่85,000เบอร์ที่
นั่นละเบอร์นั่นละเบอร์เก้านำกันนะ
ถิ่มไว้ให้เนาะแม่เนาะ
อืม
ครับ ขอบคุณหลายแม่มันๆครับ ไปเบิ่งทางนี้พี่น้อง ส่วนมาก เพิ่นสิบ่อยู่กับควายนะครับพี่น้องเจ้าของควายเพิ่นสิบ่อยู่นะครับ เจ้าของควายเพิ่นบ่ค่อยอยู่กับควายนะครับ แม่ลูก หลายปานใดแล้วพ่อ
เจ้าของเราอยู่ไสบ่
เจ้าของเราบ่อยู่นะครับ
เออเจ้าของเราบ่อยู่
เอาพี่น้อง
สันนั้นไปไทยทำน้ำบ้านไปบ่เดิน
ของเราบ่อยู่นะครับ ไปอยู่ครับพ่อแต่ว่าผมติดธุระหลายอยู่ แม่นครับ
เอาหมายเลขโทรให้นะ
ครับเดี๋ยวผมเอากลับมาให้เด้อพ่อเด้อ พ่อเราจะไปถ่ายให้อยู่บ้านนะครับผม เบิ่งทางนี้นะครับ ไปมาได้แล้วพ่อ
คู่นี้17ครับ
คู่นี้170,000นะครับพี่น้องหาคนว่า ภาษาในห้อย17นี่คือหยัง17,000บ่แม่นนะครับพี่น้อง170,000นะครับ สาวทั้งคู่เนาะพ่อ
ครับผมช่วยหน่อย
นิสัยดีนะครับค่อยหน่อยนะครับสูงประมาณ130นะครับพี่น้อง
130ครับ
170,000ถือตัวละจักบาทเนาะ
ตัวละ85
ตัวละ85,000พอแล้วว่ะ เนาะ ลูกตัวใดพ่อ
อันนี้มันสายอุทัยครับมันจาก
สายผู้ไทยแล้วว่ะ บ่มีใบ
สายอุทัย
บ่มีหลอดให้เนาะ ขอให้เบอร์ติดต่อบ่ครับ
095
095
006
006
4748
4748นะครับผมพ่ออิหยังครับ
พอสมหลักครับ
พ่อสมรักบ้านหยังพ่อ
อยู่เขาสวนกวาง
อยู่เขาสวนกวางนะครับทางขอนแก่นนะครับพี่น้องทางขอนแก่นเขาไปเบิ่งน้ำพ่อเราได้เลยครับผมพ่อสมรักนะครับผม ขอบคุณหลายพ่อ มาเบิ่งบักผู้ใหญ่ๆจังซี่นะครับ ควายผู้นะครับพ่อเราอยู่ห้องไว้หลายปานใดนะครับ หลายปานใดแล้วพ่อ บักผู้หลายปานใดครับ พ่อเราห้องไว้130,000นะครับพี่น้องย้อนแสงนะทางนี้ ควาย3 ปีแล้วว่าผสมได้ไปพ่อ โอ้บักใหญ่นะครับพี่น้องสูงประมาณ150นะครับ เบิ่งมุมกว้างเพิ่นนะครับ
มาจากช่องไหนเลย
อิตินันทั่วพ่อ
ฮะ
อิตินันทั่วครับ เพิ่นอยากได้130,000นะครับพี่น้อง
ทับได้ที่หันตัวนี่แหละ
โอ้ตะทับได้สี่ห้าตัวบ่ทันเห็นผลงานเนาะพ่อ
บ่
แต่ว่า
เขาก็ว่าลูกเบิ่มมันล่ะจักมันสิทำใดดอกแม่นทำใดเขาก็
เพิ่นว่าลูกเบิ่มนะครับ แต่ว่าใหญ่อีหลีพี่น้องเพิ่นฮ้องไว้130,000นะครับ เบิ่งสภาพเล็บเพิ่นนะครับควายใหญ่จังซี่สภาพเล็บเป็นจังไดนะครับ
กล้วย กล้วย บ้านๆดอกกล้วยบ่กินหงออกหาเมียง
มาเลี้ยงง่ายว่าซั่นพี่น้อง เอาไป
หูความ
ผู้ใดมีรถเนาะพ่อเนาะเอาไปหาทับเนาะ
เออทับตัวละ1,500นี่ล่ะ
ทับตัวละ 1,500แล้วว่าบ่เวทผู้สิทับแล้วว่าโอ้บักใหญ่นะครับพี่น้อง
เพราะว่าลูกเบิ่มมันล่ะมันบ่มีใบมีหลอดดอกฮะ
พ่อเอามาจักตัวพ่อ เอามาจักตัวครับมื้อนี้
เอามาเจ็ดตัวกล้วยเจ็ดตัวมาสาม
ขายไปจักตัวแล้วพ่อ
บ่ได้ขายจักตัวแม่นเบิดแล้วนี่
ขายไปจักตัวแล้วครับ บ่ทันขายจักตัวซั่น
นี่แม่ลูกนี่ก็แม่นนี่แม่ลูก ส่งบ่งามดอกมันจ่อย
อันนี้หลายปานใดพ่อใกล้ๆนี่
อันตัวนี้ห้องไว้37,000
เอ้ากล้วยแม่กล้วยผู้พ่อ กล้วยผู้นะครับผม 37,000นะครับ 37,000สูงประมาณ135นะครับ เบิ่งมุมกว้างเพิ่นนะครับ 37,000แม่ลูกหลายปานใดพ่อ
ไอ้แม่ลูกใดแม่ลูกนั่นเสียงแม่ลูกนี่
แม่ลูกนี่ไหมครับ
แม่ลูกนี่พอห้องไว้80,000
แม่ลูกผู้80,000นะครับพี่น้อง โอ้
200,000นั่น
แม่ลูกผู้
ลูกเขาเจริญ
อันนี้80,000เนาะพ่อ
นะ
อันนี้80,000นั่นบ่ครับ
บอย แม่นี่200,000
โอ้แม่นี่เพิ่นฮ้องไว้200,000นะครับลูกตัวผู้นี่บ่พ่อ
ลูกตัวผู้ลูกเก้าเจริญ
ลูกเก่าเจริญแล้วว่าใบหลอดครบเนาะพ่อ ใบหลอดครบนะครับแม่สูงประมาณ 150นะครับ
ออกวันที่ 15 เมษายนนี่ลูกมัน
โอ้แม่เพิ่นใหญ่พร้อมนะครับพี่น้อง
แมวสายพันธุ์ไทย
ฮ้องไว้200,000นะครับขออภัยนะครับบ่าวเอฟังผิดนะครับ
บอกคนละแม่แม่พุ่น80,000น่ะ
เอาฟ้าเบิ่ง80,000มานี่
เออแม่พุ่นแม่พุ่นแม่ลูกแม่พุ่น80,000
แม่ลูกแม่80,000แล้วว่ะ
นี่แม่นี่ห้องไว้80,000นี่กับลูกลูกกับแม่นั่นลูกตัวยืนนั่น
อันนี้ก็แม่นบ่พ่อนี่
แม่นอันนี้กล้วยแปลกดอกกล้วยหลังค่อมก็ห้องไว้20,000กับ500
20,000กับ500พอแล้วว่ะ
กล้วยธรรมชาติบ่แม่นมัน
กล้วยผิด ลูกแล้วว่ะ
ธรรมชาติ กล้วยแปลกก็ชื่อไว้
อันนี้85,000แล้วว่ะแม่ลูกนะครับลูกตัวเมียนะครับ
เออ 85,000 ห้องไว้นี่คู่นี่แม่ลูกลูกแม่ ลูกผม
ลูกของกรมปศุสัตว์นะครับ เอาพอให้เบอร์ติดต่อบ่ครับ
นี่
เบอร์ใดครับ
087
087
228
228
1037
1037พ่อหยังครับ
พ่อเตี้ยชุมแพ
พ่อเตี้ยชุมแพทางขอนแก่นเนาะพ่อ
แม่น
เป็นจั่งใดพ่อราคาซุมื้อนี้
มันก็
ราคาควายเฮา
คันสูง140มันก็หลักแสนขึ้น
ถือว่าราคาขยับขึ้นอยู่
เออราคาดีตัวกันกล้วยงามกันกล้วยบ้านเฮาก็ซ้ำนี่ล่ะ7-8
ครับ
หมื่น
ครับ
เลี้ยงไปก็คือจังซี่ล่ะนี่อันนี้ 7 เดือนกับอันนั้น5-6
ครับผม
เดือนมันก็ลื่นกันจังซั่นล่ะ
แม่นครับโอ้เป็นจั่งซั้นเนาะพ่อ
เออมันก็คือไก่แจ้กับไก่ตีเฮานี่ล่ะ
<laughs> เอาพี่น้องเบิ่งพ่อเราเปรียบเทียบไว้ให้นะครับผมไก่แจ้กับไก่ตีนะครับ
เบิ่งเอาเทียบเอา เออ กันไก่แจ้มันก็ออกปีนึงมันก็ได้เกิน
เอาผู้ใด สนใจก็ติดต่อเบอร์โทรพ่อเราผมขึ้นไว้ให้แล้วเด้อพี่น้อง ผมขอไว้ให้แล้วนะครับผม ขอบคุณหลายพ่อ มันๆ นะครับผม
ม้าก็มีตัวของพ่อพุ่น
มีฮอดม้าเราไว้อยู่ในคอกนะครับ เอา ควายตลาดคำใหญ่นี่ก็ถือว่าพอประมาณนะครับ ถือว่าพอประมาณหนึ่งนะครับผม สำหรับควายนะครับ
ได้ที่แจกให้ซื้อ
เอา เบิ่งบรรยากาศ เบิ่งบรรยากาศเพิ่นซื้อขายกันนะครับผม หมานกันแล้วนะครับผม เบิ่งบรรยากาศพ่อเรานะครับผม ยังไงพ่อหมานบ่ครับ
ครับ ครับ พ่อท่านหมานมาเลยครับ นี่คนนี่ 65,000 ครับ อยากได้นี่
โอ้ เราว่า 65,000 ว่าซั่น
ซื้อกัน 57,000
พ่อเราฮ้อง 65,000 แล้วเพิ่นซื้อ 57,000 นะครับผม อ๋อ เพิ่นซื้อขายไปแล้วนะครับผม ลูกตัวผู้นะครับ ซื้อขายกันไปแล้วนะครับ พอซื้อพอขายกันนะครับพี่น้อง สำหรับราคางัวราคาควายนะครับผม ก็ถือว่าพอได้ซื้อได้ขายนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผม บ่าวเอขอขอบคุณขอบคุณพี่น้อง ฝากเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม กดติดตาม กดซับสไครบ์ไว้นะครับผม คลิปหน้าคลิปใหม่พ้อกันใหม่นะครับผม สวัสดีครับ